ผู้สูงอายุเตรียมรับเงิน 2 เด้งในเดือนสิงหาคม 2565 นี้ ทั้งเบี้ยยังชีพประจำเดือนและเงินพิเศษที่รัฐบาลเติมเต็มมาให้นะครับ โดยเด้งที่ 1 นะครับ เงินเบี้ยยังชีพประจำเดือนนะครับ โอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุวันที่ 10 สิงหาคมนี้ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท อันนี้เด้งที่ 1 นะครับ ส่วนเด้งที่ 2 เป็นเงินพิเศษที่รัฐบาลมีการอนุมัติเติมเต็มมาให้เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกคนนะครับ ซึ่งเงินพิเศษนี้จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 19 สิงหาคมนี้นะครับ ได้ 100 ถึง 250 บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 100 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 150 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้ 200 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 250 บาทนะครับ ซึ่งเงินก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกับที่ท่านได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ส่วนท่านที่รับเงินสดจากท้องถิ่นนะครับ ท่านก็ไปรับเงินสดจากท้องถิ่น โดยสรุปก็คือท่านผู้สูงอายุทั่วประเทศที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 2 รอบ รอบที่ 1 วันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับ เป็นเบี้ยยังชีพประจำเดือน 600 ถึง 1,000 บาท และรอบที่ 2 เป็นเงินพิเศษที่รัฐบาลเติมเต็มมาให้นะครับ โอนเข้าในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ 100 ถึง 250 บาทนะครับ นี่เป็นวงเงินผู้สูงอายุที่จะได้รับในเดือนสิงหาคม 2565 นี้ครับ